คน พอ นี่เป็นไง นี่ พี่น้องมาต่อ อี พี สองจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนน้องสาใหม่พี่น้อง น้องเมื่อกี้กับพ่อหมานอยู่ เบิ้งน้องนี่สิเป็นจังไง อ่ะลุ้นไปน้ำกันยาวๆครับพี่น้อง ตอนมาสอนครับอันนี้น้ำน้ำไหลก็มีอยู่หรอ
อืมหลายแล้วเนาะ
ปลาคออยู่ครับ
ไอ้ตัวนี้ อุ้ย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 
เฮ้ยเรียบร้อย
แม่นบ่มันเขาอยู่บ่
แมน แมนนั่น ไอ้ นี่
เอออย่างนี้
ปลาค่อบ่
ไปย่างพุ่นย่างพุ่นย่างพุ่นย่างไปพุ่น
ปลาค่อบ่
ย่างไปหากล้องย่างไปหากล้อง
ปลาค่อบ่
อืม ปลาขอ
ตัวใหญ่บ่
พอได้อีกข้อ ข้อต้มข้อปนอยู่ นี่เห็นไหม
อู้ คันเอาไว้ปีหน้าก็ตัวบักใหญ่แหล้วเนาะ
น้ำแห้งยี่ดอก
บ่แห้งพอแห้ง
ใหญ่ยี่ดอกมีปลาซิวกินเนาะ เพิ่งปลาซิวได้พี่น้องไม่ได้ตัวใหญ่ๆ นี่ นี่ครับทุกคน คอคอ
เก็บเอาอำเก็บเอากุ้ง
ปลาซิวปลาซิว
อืมกุ้งหลายอำ
มาเบิ้งกุ้งพี่น้องมาตากล้องยับมาเบิ้งตากล้อง มาถ่ายกุ้งพี่น้องเบิ้งนี่เบิ้งนี่ กุ้ง กุ้งซิวมีตัวตัวใหญ่ๆ นี่พี่น้องเบิ้ง ปลาซิว มีตัวงาม กุ้งกระไรแม่งกะง่ำก็มีพี่น้องแม่งกะง่ำ เอาไปใส่ละ โอ้เบิ่งกุ้งเด้อพี่น้องนี่ เบิ่ง ปลาซิว มือบังกล่องมาจาก
มันจะบอกเลยได้กุ้ง
โอ้ กุ้งหลายๆพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกุ้งกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันคือเป็นใหญ่ๆปะภาพ
เดี๋ยวซุ่มไปเลย
อีหลี
ฮ่าปลาคออีกตัวหนึ่งแล้ว
นอก
เห็นบอกบอกแล้ว
บอกแล้วบอกฟัง
เอ้ ไป
น่ะ
อุ้ยกบกับมีปะนั่น
เฮ้ย เฮ้ย ที่กับปลาคอ ได้แล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวย่างไปข้างคุณนะ ฮ่าฮ่าไม่มันออกคุณหรอ เดี๋ยวย่างข้างผมเนี่ยนะ เดี๋ยวย่างข้างผม เจอของดีแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว นี่เป็นไง
มากระตามาใส่
นี่นี่
กระตามาเก็บอีก
ได้อีกแล้ว ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว น้องน้อยๆนี่พี่น้องน้ำคอนปลาคอน
นอก เก็บเติมกันก่อน
นึกว่าแหนแดง
เบิ่งน้องน้อยๆนี่พี่น้อง เคยมาสอนแล้วรอบนึงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
เอาแม่น่ะ
ก็ได้ปลาคออยู่สองสามโตพี่น้อง มาเมื่อนี้ก็มาสอนอีกนะมันขอนลงก็ได้ปลาคออีกสองสองแต้ม
เอาเอามา
ปลาซิวก็หลายพี่น้อง นี่ปลาซิว ตัวงามๆ เดี๋ยวจะกินให้พี่น้องเบิ่ง
กินดิบ
อืม ประกาศกินดิพี่น้องอย่าเป็นโรคใบไม้ในตับ เป็นโรคโรคใบไม้ในตับ
พยาธิใบไม้ในตับก็บ่ว่า
แม่นบ่ โอ้พยาธิใบไม้ในตับโอ้นี่ใบไม้จะไปอยู่ในตับพี่น้อง ใบไม้จะไปอยู่ในตับ อ่ะหมดแล้ว โอเคครับพี่น้อง
มาอยู่เนาะ
สำหรับ อี พี สองนี่ก็ได้ ปลาคอสองตัวพี่น้อง อู้นั่น อี พี แรกนี่ นี่ไอ้กบพี่น้อง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้สำนีนะครับเด้อฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอามอิสานบ้านโคกน้อยด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับผม
เอาปิด